เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆ ล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ในราคาที่เรียกได้ว่าราคาว้าวๆเลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ครับ รถราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับ คุ้มแดดคุ้มฝนได้ ขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะฝนตกไม่เปียกนะครับ ความปลอดภัยสูงมากกว่ามอเตอร์ไซค์เยอะครับ รถราคาเบาๆครับ ไม่กี่หมื่นบาทครับ เป็นรถยนต์ TOYOTA SOLUNA ครับผม 1.5 GLi นะครับ ปี 1998 ครับ หรือ 2541 ครับ รถบ้านคันนี้ขับมาจากกรุงเทพมหานครครับ วิ่งมาอุดรกว่า 600 กิโล สบายสบายครับ ขับดีช่วงล่างแน่น เครื่องเกียร์ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ สภาพแบบนี้พร้อมๆเลยครับ มีสปอยเลอร์หลังสวยๆ เท่ๆ มาด้วยครับผม นี่ครับ งดงามครับ 1.5 GLi เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ดูแลง่ายครับ ขับสนุกครับ ประหยัดน้ำมัน ซ่อมง่ายดูแลง่ายครับอะไหล่มีทุกตำบลทุกหมู่บ้านครับ ช่างทุกคนดูแลได้หมดครับ ประหยัดมากๆเลยนะครับ เหมาะที่จะเอาไปใช้งานครับ เป็นรถสำรอง ขับให้ลูกไปเรียนหนังสือ ขับให้แม่บ้าน หรือจะใช้เป็นรถแบบประหยัดประหยัดครับ เรียกได้ว่าสบายกระเป๋าเลยนะครับ รถคันนี้ครับ สีสันสวยงามครับผม มีริ้วรอยบ้างครับ จัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 75% นะครับ แต่โดยรวมถือว่าดูดีครับสำหรับรถอายุขนาดนี้แล้วก็รถราคาแบบนี้ครับ นี่ครับ จัดว่าสวยแล้วครับ รถราคาแค่ 5-6 หมื่นเนี่ยฮะ โอ้โห เราได้ยางครับผมยางนะฮะนี่ฮะ ชมสภาพยางเลยนะครับ ยางดอกเต็มเลยฮะ สภาพยางนี่ใหม่ๆเลยครับผมยางปี 2018 ครับ ยางนี่เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ รถใช้งานไม่หนักฮะ วิ่งมาแสนกว่าโลเองครับ สุดยอดเลยครับ งดงามเลยครับ รถคันนี้เรียกได้บอกได้เลยฮะ ใครเอาไปใช้นี่ ซื้อไว้ทิ้งไว้ก็เกินคุ้มแล้วฮะ แบบนี้ครับ สุดยอดครับ มีติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อเลยครับ งดงามจริงๆเลยครับ ขอบอกเลยครับ เชิญชมความงดงามภายในกันเลยนะครับ รถรุ่นนี้อายุขนาดนี้ บอกได้เลยครับ เก็บความงดงามไว้ได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับ ชมเลยฮะ สวยกริบจริงๆเลยนะฮะ เลขไมล์นะครับ วิ่งมาแค่ 160,000 กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ เลขไมล์มาจากเจ้าของสดๆ ใสๆแบบนี้เลยครับ สวยงามครับผม แผงประตูสวยครับ มีกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า 2 บานนะครับ แบบประตูหลังเป็นแบบมือหมุนนะฮะ แล้วก็ปรับข้างแบบธรรมดานะครับ ปรับด้วยมือนะครับ นี่ครับ สบายๆครับ รถราคาขนาดนี้ราคาเบาๆ แต่สวยกริบเลยครับ กระจกไฟฟ้า กุญแจเซ็นทรัลล็อกนะครับ เซ็นทรัลล็อก 4 บาน พวงมาลัย power ครับ เบาะสวยน้องๆป้ายแดงเลยครับ รถได้ความสดใหม่มากๆเลยครับผม สวยงามมากเลยครับ ชมได้เลยฮะ นี่ครับ คอนโซลนี่สวยกริบๆเลยครับ วิทยุมาพร้อมเลยครับ ฟังเพลงเพราะๆเลยฮะ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ ขับดีเร่งมันประหยัดน้ำมันนะฮะ ทนทานมากเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับใช้ดีจริงๆเลยครับ สุดยอดนะฮะ รถสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ชมเลยครับแผงประตูสวยงามเรียบร้อยมากเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า2บานใช้ได้นะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติครับผม นี่ครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ใช้งานได้ปกติครับ รถสวยสดมากๆเลยนะครับ ชมแบบชัดๆได้เลยครับ เบาะ สวยปิ๊งเลยฮะ ผมไม่เคยเจอรถโซลูน่ารุ่นนี้ที่เบาะสวยแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ สภาพสุดยอดเลยครับ ชมกันแบบชัดๆเลยฮะ กระจกหลังนี่เป็นแบบมือหมุนนะครับ แมนนวลครับผม นี่ครับ สวยงามครับ รุ่นนี้กระจกไฟฟ้าคู่หน้าเซ็นทรัลล็อกนะฮะ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับพวงมาลัย power ครับผม ชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อครับผม แผงประตูนะครับ มีลำโพงมาด้วยนะฮะ กระจกปรับมองข้างด้วยมือนะครับ รุ่นนี้ครับ ภายในสวยกริบจริงๆเลยครับ สภาพแบบนี้นี่เด่นมากเลยครับ ท้าพิสูจน์เทียบกับรถคันอื่นได้เลยนะฮะ ความสวยนี่ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนนะครับผม สวยปิ๊งเลยฮะ ให้ภาพบรรยายไปเลยนะครับ
ปลาแซลมอนย่างอกไก่
ชมกันชัดๆซูมๆเลยครับ
กุ้งก็กินแล้วนะครับ และพิเศษไปกว่านั้น
อุดรรถบ้านนะครับ
วันนี้ถึง 4 พฤษภาคม
รายงานชัดเจนตรงทุกประเด็นครับผม
เริ่ม ตู้เย็น
สุดยอดเลยครับ สภาพใสๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาเปิดดูห้องท้ายกันเลยนะครับ ด้านท้ายนี่มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ อย่างเท่เลยนะฮะ 1.5 GLi ครับผม นี่ครับ มีกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power ครับ เซ็นทรัลล็อกนะฮะนี่ครับ ห้องท้ายนะครับ สวยงามแบบเดิมๆครับผม ไม่มีชน1,000,000%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ ชมได้เลยฮะ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมรถเดิมๆครับผม พ่นกันสนิมมาอย่างเรียบร้อยเลยครับตั้งกับป้ายแดงเลยครับ ใสกริบเลยนะฮะ บางๆเลยครับ หน้าหลังโครงสร้างเดิมหมดเลยครับ ฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ ห้องท้ายสวยงามฮะ นี่ครับยางอะไหล่พร้อมนะฮะ รถเดิมๆครับใช้น้ำมันล้วนครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับ สวยงามครับรถราคาเบาๆครับ ใครได้ไปนี่ถือว่าเกินคุ้มแล้วครับดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีนะครับถึงเดือนมิถุนายนนะครับผมกลางปีเลยครับ ใช้ไปเลยครับไม่ต้องไปต่อให้เสียเวลานะครับภาษีไม่ขาดครับผม มาชมหน้าตากันเลยครับ รถคันนี้หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับ ใสๆเลยครับผม สภาพสดๆเลยนะฮะ ชมห้องเครื่องเลยครับ รถได้เดิมครับผมสภาพเดิมๆครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีชน1,000,000%นะครับมีชนยินดีรับคืนนะครับนี่ตัวเลขสแตมป์ที่คานอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วยนะครับโซลูน่าคันนี้ นี่ฮะ นี่ครับแผ่นเพจครับผม Made in Japan เลยนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมหมดจดเลยครับ ที่เห็นเป็นขอบดำๆนี่คือพ่นกันสนิมนะครับ รถได้พ่นกันสนิมมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับสวยงามครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับผมไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับ เดิมๆเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเลยครับ สุดยอดเลยนะครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันฮะทนทาน ดูแลง่ายครับ รถคันนี้บอกได้เลยครับ เกินคุ้มจริงๆครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม ซื้อให้ลูกให้หลานใช้ซื้อขับไว้เป็นรถสำรองได้เลยครับ รถราคาเบาๆครับ ไม่กี่หมื่นบาทนะฮะ คุ้มแดดคุ้มฝนขับดีเดินทางไกลได้ครับ รถคันนี้ขับมาจากกรุงเทพสบายๆชิวๆเลยนะครับ ได้ยางสภาพใหม่ๆสดๆเลยครับ สภาพแบบนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่าง สมบูรณ์ครับ ขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับผม สภาพสีมีริ้วรอยบ้างนะครับ ผมไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ สีมีตำหนิบ้าง มีริ้วรอยบ้างครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 75% ครับ แต่รับรองเลยครับ ใช้งานได้ไม่อายใครครับ ขับไปเลยครับ ไม่ต้องไปซ่อมไปทำสีไปเก็บสีให้มันเสียเงินเสียทองครับ รถสภาพแบบนี้ครับ ได้ความสดๆครับผม ใช้งานดีครับ เกินคุ้มคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับผมเรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ รถหลักหมื่นก็ส่งได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ รักจริงชอบจริง ติดต่อมาโทรมาคุยกันครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม